ไอ้เหี้ยพวกมึงเห็นข่าวน้ำท่วมหาดใหญ่แล้วใช่ไหม ชาวบ้านแม่งด่ากู้ภัย บ้างก็เอาไม้ปา เพราะคลื่นน้ำของรถและเรือ หรือตะโกนด่า เพราะคิดว่าไม่ยอมช่วยเหลือพวกชาวบ้าน กูบอกเลย เรื่องนี้ผิดทั้งฝั่งผู้ดูแลหาดใหญ่ และผิดทั้งชาวบ้าน พวกจิตอาสาแม่งซวยโดนด่าฟรี ทำไมเขาพูดงั้น มึงไปดูเพจเทศบาลนครหาดใหญ่ในบ้านฟ้า ไอ้เหี้ยโม้ไว้เยอะไงว่ารับไหว แล้วเป็นไง ชะล่าใจไง สุดท้ายเตรียมความพร้อมการหนีไม่ทำ อันนี้ประเด็นแรก ทีนี้กูจะด่าฝั่งชาวบ้านบ้าง มึงรู้ไหม เขามี SMS แจ้งเตือนแล้วนะเว้ย ว่าให้พวกมึงอพยพ แต่ที่กูรู้ความจริงจากคนพื้นที่คือ โอ้ย ปีนี้ไม่ท่วมมากหรอก ยังไงก็เอาไหว เพราะนายกโม้ไว้เยอะไงสัตว์ ยิ่งทำให้ชาวบ้านชะล่าใจเข้าไปอีก บางคนก็คิดว่าอพยพมาแล้วจะอยู่ที่ไหน ทางรัฐให้ชาวบ้านเขารู้ข้อมูล เพื่อให้เขาวางใจว่ามีที่พักจริงๆ ชัดเจน แม่งสะเพร่าเรื่องการให้ข้อมูลมาก ส่วนคนที่อพยพไปแล้วก็ขาดที่ปูนอน สบู่ ยาสีฟัน อาหารแห้งอีกมาก ก็เลยตัดสินใจอยู่บ้าน บางข้อมูลบอกว่าบางคนไม่ยอมออกเพราะหวงของไม่ยอมอพยพ อันนี้จริงนะเว้ย เพราะว่าปีที่แล้วมันไม่ได้ท่วมหนักไง กูก็เข้าใจชาวบ้านนะเว้ย บางพื้นที่ที่ท่วมไม่มากประมาณเอวมีโจรขึ้นบ้านจริงนะเว้ย เขาก็กลัวมีโจร ไอ้พวกโจรเหี้ยนี่แม่งน่าจะจับตัดมือให้หมด มันจะได้เลิกขโมยของ ฉวยโอกาสตอนลำบากนี่ชั่วจริงไอ้พวกนี้ พอๆ กับไอ้นักการเมืองบางตัวเลย เอาความลำบากเพื่อหาผลประโยชน์ กลับมาน้ำท่วมต่อ แล้วหลังจากนั้นน้ำมันมาเร็วนะเว้ย มาช่วงกลางคืน ภายในไม่กี่ชั่วโมง และน้ำเชี่ยวมาก อันตรายมาก ใช้รถขับหนีไม่ได้แล้ว อีกประเด็นหนึ่ง มึงรู้ไหม ไอ้พวกที่ยิงปืนขู่กู้ภัย พวกชาวบ้านไร้สมองบางคนที่คว้าไม้ใส่รถหรือเรือกู้ภัย ที่ทำคลื่นน้ำซัดเข้าบ้าน จะไม่เกิดขึ้นเลย ทางเทศบาลส่ง SMS เตือนภัยถึงผู้ประสบภัยในพื้นที่ได้นี่ ทำไมไม่ส่งไป มึงก็ส่งข้อความไปดิ ให้ชาวบ้านพวกไร้สมองบางคน ว่าเรือและรถจำเป็นต้องขับเร็ว เพื่อไม่ให้น้ำเข้าเครื่องยนต์ คลื่นน้ำอาจทำบ้านเสียหายก็จริง แต่มันเป็นความจำเป็น และเราต้องช่วยผู้ป่วยที่เป็นโรคก่อน เป็นอันดับแรก ช่วยเด็กและคนแก่เป็นอันดับสอง แล้วถึงเข้าไปแจกถุงยังชีพและเป็นอันดับสาม หรืออะไรก็แล้วแต่แหละ ที่มึงจะสื่อสารกับผู้ประสบภัยอะ มึงก็ส่ง SMS เตือนไปสิ ให้ผู้ประสบภัยเข้าใจการทำงาน ให้กู้ภัยได้ทำงานง่ายขึ้น เป็นการให้ความรู้ชาวบ้านอีกทาง แล้วการทะเลาะวิวาทมันจะลดลงไปได้เยอะเลยนะ แล้วมึงจำไว้นะ ไอ้พวกชาวบ้านเห็นแก่ตัวแค่บางกลุ่มบางคน สันดานแย่ๆ ที่มึงทำกี่คน ไอ้เหี้ยอายทั้งหาดใหญ่ หลังจากนี้ใครจะอยากจะมาช่วยมึง เพราะพวกมึงกี่ตัว ไอ้สัตว์ เหนื่อยนะเว้ย อยู่บ้านชิวๆ ดีกว่าอีก คนที่เข้าไปช่วยกลุ่มแรกคืออาสาสมัครทั้งนั้น ทำฟรีนะเว้ย จิตอาสา และไอ้พวกชาวบ้านเหี้ยๆ บางตัว กูขอย้ำว่าบางตัวนะ คลื่นน้ำกระแทกบ้านมึงหลังเดียวที่ไหน บ้านคนอื่นก็โดน เขาเห็นไม่โวยวายเลย เพราะเขาเข้าใจสถานการณ์ไง กูอยากให้น้ำแม่งพาบ้านมึงไปทั้งหลังบริษัท จะได้ไม่ต้องโดนคลื่นเรือกระแทกบ้านมึงดีไหมไอ้สัตว์ ทีนี้มึงเข้าใจยังที่กูบอกว่าแม่งเรื่องนี้ผิดทั้งคู่ ทั้งรัฐที่เป็นผู้สื่อสาร และผู้ประสบภัยที่ชะล่าใจ และหัวร้อนบางพวก คงเป็นบทเรียนราคาแพงมากในกรณีนี้ที่พวกมึงไปขายเสียงหัวละ 500 1,000 บ้าง หรือมากกว่านั้น และมึงด่ามันไม่ได้ด้วย เพราะมึงได้ขายวิญญาณไปแล้ว ส่วนคนไหนที่มึงเลือกมาโดยไม่ได้ขายเสียง มึงด่ามันเต็มที่ เพราะมึงไม่ได้ขายวิญญาณให้มัน คนจะดีไม่ดีก็ดูกันตอนมีภัยนี่แหละ อย่างน้อยก็ได้เห็นว่าเขาอยู่หน้างานประสานงานเต็มที่หรือไม่ สุดท้ายนี้ ตลาดข่าวขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยครับ ข่าวว่ายอดประมาณ 80 ศพแล้ว ยังไม่รวมถึงศพหาไม่เจออีก ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย